มาสถานตีรู้เลยวันนี้มากัดจะปายผิวขาวมังไอ้พวกไอ้หลักพวกไอ้หลงก็ไม่โลนวันวันไม่โลนไปปลายิ่งไหนไม่ลงชาติเวทหน้าต้องมานี่หน่อยดิ
สวัสดีครับเจ๊
ไอ้ น่ารักอ่ะเนี่ยทำงานที่นี่นานแล้วเหรอ
เพิ่งมาครับ
อ๋อไปพาเจ๊ไปขัดสปาหน่อย
ไปเชิญทางนี้ครับ
ลงในนี้ได้ป่ะ
ลงเลยครับอ่า
โอ้ยน้ำเย็นจัง
เจ๊เชิญนอนเลยครับ
ทำไมน้ำเย็นจังอ่ะ
นี่ไว้ขัดตัวนะครับ
อ๋อขัดตัวนั่งก่อนดิชื่ออะไรนะ
ชื่อจิโน่ครับ
ทำงานที่นี่นานแล้วเหรอ
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ๋อไปเอาไว้เจ๊หน่อยไป
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
จ้า โอ้ยปวดหลักปวดลงมา
นี่ครับเจ๊
ขอบคุณจ้า เฮ้ยล้อหล่อไอ้ดอก
เป็นไงบ้างครับ
ไอ้วายอะไรอ่ะ ระดับเจ๊กินไวน์แบบนี้เหรอฮะ เอาไปเก็บเลยไปเอาไปเก็บเลยไม่มีเอามีไวน์อย่างอื่นไหมเอาที่ไวน์ที่มีราคาแบบเนี่ยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว ผมไปเปลี่ยนให้นะครับ
ราคาก็ถูกระดับนี้แล้วเอาไหมฉัน ตายเลยแบบเนี้ยที่เนี่ยสถานที่ที่ไหนอ่ะเพลงก็ไม่รู้อะไรเพลง
ไม่มีแล้วครับ
มีเพลงอย่างอื่นไหมมีเพลงอย่างอื่นไหม
มีครับเดี๋ยวให้
เพลงไปเปลี่ยนไปเรียกผู้จัดการมาเลยไป
ได้ครับ ผู้จัดการครับผู้จัดการครับ
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ยสวัสดีครับเจ๊อุ้ยทำไมครับมีปัญหาอะไรกันครับ
ไม่ได้เรื่องแล้วนะบอกให้องค์ตรงไวน์ก็ไม่อร่อยแล้วก็เพลงก็ไม่อร่อยไป
อุ้ย โอ้ยใจเย็นๆครับโอ้ยแขก VIP มาทั้งทีนะน้องก็เพิ่งมาทำงานใหม่ครับยังไม่ค่อยรู้เรื่องอุ้ยต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยว
ฉันไม่สนฉันไม่สน ฉันจ่ายมาแพงนะฉันบอกไหม
โน่ลูกไปเดี๋ยวผมดูแลแทนนะเจ๊เดี๋ยวไปหาลำโพงมาให้
ไปหาลำโพงไปหาไวน์ดีๆมาไป
เดี๋ยวเจ๊อยากได้ลำโพงแม่ ที่นี่เราบริการลูกค้าเป็นอย่างดีเดี๋ยวเราจัดให้นะเจ๊ พอไหมครับเจ๊ลำโพง นี่
ประชดฉันเหรอ
JBL เลยนะครับเจ๊ แล้วเจ๊อยากได้ลำโพงไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว
พอไหมลูกนี้
อันนี้มันใหญ่เกิน
เอาใหญ่อีกครับใหญ่อีกเดี๋ยวรอก่อนนะครับเจ๊เดี๋ยวผมดูแลแทนนะครับเดี๋ยวลำโพงมานะ
ดีเหมือนกันเลย
เจ๊นอนครับ
คนบริการไม่ดีเลยดูดิหรอ
รบกวนนอนครับ รบกวนนอนครับเจ๊เดี๋ยวผมดูแลให้นะใส่สบู่ไปเลยเจ๊ใส่สบู่
ไอ้ไรอย่างนี้ ไอ้ไรอย่างเนี้ย ไอ้ตาย
เดี๋ยวผมถูให้ครับผมถูให้นะเดี๋ยวเจ๊อยู่เฉยๆเดี๋ยวเราลดน้ำก่อนนะตอนนี้เจ๊ใจเย็นๆนะอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยเจ๊ขอโทษครับน้ำแรงไหมครับเดี๋ยวไปหาที่ถูก่อนนะที่ถูก่อนเดี๋ยวใจเย็นนะเจ๊เดี๋ยวผมดูให้อันนี้เกลือผงนะเจ๊นะเจ๊เกลือผงเจ๊ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
เอาแบบไหนอ่ะ ไอ้ตาย ไอ้อะไรอย่างเนี้ยฉันมาที่ไหนอย่างเนี้ย ฉันมาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวถูให้นะครับ เจ๊ลุกขึ้นครับลุกขึ้นลุกขึ้นครับเดี๋ยวเราจะถึงท่าขัดผิวให้นิ่มแล้วนะฮะให้นิ่มแล้วนะครับ เจ๊ ใส่ เดี๋ยวใส่น้ำยาก่อนครับเจ๊ครับเอา อุ้ย
อะไรเนี่ย
เจ๊ครับรบกวนด้วยครับแล้วบัตรเครดิตรูดไม่ผ่านนะฮะ
ไอ้ฉันหรอ
เดี๋ยวเชิญไปโรงพัก
เชิญไปลงมา
เอ้าบ้าเลยลูกค้านี้บ้าจริงมาอยู่สปากูนึกว่ารวย